ครับวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน 2563 ได้ มาทำแก้ไขรอยแตกร้าวอาคาร ที่ซอยคลังมนตรีประชาชื่น 26 เขตจตุจักรกทมนะครับ เป็นอาคารตึก 3 ชั้น 4 ชั้น ผนังแตกร้าวนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องขัด หาพื้นผิวเดิมออกนะครับ เอาสี ออกนะครับ แล้วก็ขัด ที่เขาเคยทำไว้นะครับ แล้วก็ เจาะ นะครับ เจาะเอา ของเดิมออกให้หมดนะครับ จะเจอรอยแตกร้าว นะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ มีทั้งแผลเก่าแผลใหม่นะครับ ก็ต้องขัดสองข้าง แล้วก็ทำการเจาะ ให้เป็นร่อง ประมาณ 2 มิล 3 มิลขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับกว้าง เสร็จแล้วก็ ดำเนินการอุดนะครับ อุดด้วยกาวซีเมนต์ยืดหยุ่นของเรา นะ อุด ลงไปในร่องนะครับ จากนั้นอุดเสร็จ แล้วก็ คร่อมด้วยตะข่ายนะ คร่อมตะข่าย เพื่อช่วยยึด นะครับ พื้นผนังทั้งสองด้าน ช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับสำหรับกาวยืดหยุ่นกลูนะครับ เราใช้ กาวยืดหยุ่นกลูชนิด 115 นะครับ สีก็แล้วแต่เลือก หลังจากครอบตะข่ายเสร็จก็ทาทับนะครับ ทาทับตะข่ายอีกทีหนึ่ง ทาทับตะข่าย ทาทับตะข่ายเสร็จก็ต้อง หลังจากนั้นรอยแห้งทุกขั้นตอนรอยแห้งนะครับ หลังจากนั้นก็ทาสีทับนะครับ ปิด เพื่อป้องกันแสงแดด ก็ใช้สีผนังเดิมนะครับ ทาทับลงไปนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการทำงาน บริษัทบาลีซิกนะครับ ในการใช้กาวซีเมนต์ยืดหยุ่นกลู นี่รอยแตกรอยร้าวนะครับ ใช้ชนิด 115 นะครับ โดยทีมงาน กลูซีเมนต์ เชียงรายนะครับ ทีมงานเชียงรายมาทำอยู่ที่กรุงเทพนะครับ